สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมบรรยากาศชิลๆตอนสายๆของวันเสาร์จ้า นี่ มื้อนี้พ่อใหญ่พาภารกิจอีหยังภารกิจคือพาหมาสองตัวไอ้เจ้าเพนนี่กับเจ้าเบิร์ดอ้าวมาแล้วค่ะ ไปหาหมอจ้ากลับมาแล้วจ้า นี่ มาแล้วจ้า ลมเย็นชิลๆมากเลยวันนี้ ถึงแดดสิออกแต่ว่าก็ลมวีวีเย็นสำบายดีจ้ะ มาแล้วจ้ะ ก็ส่งพ่อใหญ่ไปผู้เดียวจ้ะมื้อนี้เพราะว่าบ่มีไผมาอยู่เรือนให้พ่อใหญ่ก็เลยพาไปผู้ผู้เดียวกับหมาสองตัวจ้ะ <laughs> เคิกเฮ็ดไฟก็บ่ทันได้แล้วโสเสร็จสมบูรณ์แต่ว่าต้องต้องเคิกไปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหมอนัดเนาะ โอเค How they do?
Come and have a look for the
Go have a look. <laughs> เอ๊ะ
Wait till you see these two. Unbelievable. It's like a swimming pool in here. They don't, they're not wide angle rosy.
โอเค โอ้ยเบิ่งดูจ้าเมารถโอ้ยอีหล่าคือแต่ละตนเถอะลูกเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
She, Penny's worse than Bird, but
อ่าฮะ
Penny puts her head on Bird and Bird's
เออ โอ้ย ว่ามันอาบน้ำ
absolutely float. And they don't like being carried. Oh, look at that.
เบิ่งเบิ่งจ้ะเอา put it down ไว้แดงอันนี้
And I'm gonna show you them first. Come on, you. You're soaked, aren't you? Hey? Hey? Oh, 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 oh.
เบิ่งดูจ้ะ I can't see. Yeah, too.
Okay, let's take on there.
Yeah, the sun.
Well, they don't want to be in the sun anyway. You're used to aren't wide angle Rosie.
ไปฉีดยาอันนี้เข็มที่สองจ้า แล้วที่นี่เดือนหน้ากับเข็มสุดท้าย นี่
Two very healthy. They don't look it, but they've just had the one hundred percent healthy check.
<laughs> โอเค put it down.
Okay, you're home. There you go.
Hello, darling. You getting wet because Penny feel sick, yeah? Are you okay ลูกฮะ
Did she just...
Penny
Penny just does not travel.
เบิ่งดูจ้ะเมารถค่ะ เมารถหมาบ้านนอกค่ะหมาบ้านนอกเบิ่งดูอีหล่ะบ่ <laughs> เปียกหมดยอดหมาบ้านนอกบ่คือไอ้ไอ้สาวโลเซ่กับสาวไว้แดงดีดีใจคักดิ้นแฮดๆได้ยินเสียงรถ ที่นี่วันที่หกเมษาเข็มสุดท้ายจ้ะเข็มที่สามแล้วที่นี่ก็ปีละครั้งค่ะ อ่า ครบฉีดให้ครบเนาะ
Right.
นี่ค่ะ
I've got a family book.
Family Book ของอันนี้ของไอ้เจ้า อ่า เพนนี่แล้วก็เจ้าฟาลองเอ้ยเพนนี่แล้วก็เบิร์ดทรีค่ะ
Uh, Penny's five kilo.
อ่าฮะ
No big surprise. Bird's five point eight.
อ๋อ โอเคค่ะ แค่นี้แหละค่ะ แค่เอาอ่าบรรยากาศเอาส่งพ่อใหญ่ไปสผู้เดียวมื้อนี้ส่งพ่อใหญ่ไปอันเถิกเฮ็ดไฟ เพราะว่าต่อสายไฟบ้านแล้วจ้ะสายไฟต่อสายไฟ นี่ค่ะ สายไฟเอามานี่เนาะทำเองนะคะทำเองนี่ สายไฟพ่วงสายไฟมานี่ไปเลยว่าหยุดหยุดหยุดทำสายไฟพาหมาไปหาหมอฉีดยา นี่จ้ะได้ยาแมรูมาด้วยนี่ โอเคค่ะ โอเค done จ้า
Okay, then back to work then.
Yeah.
Back, no, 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 not work. Back to helping.
<laughs> Bye.
Back to helping. Bye. Look at me tomatoes. Ta-da.